วันที่ 8 ตุลาคม เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องแถลงข่าวราชมังคลากีฬาสถาน ฝ่ายจัดการแข่งขันจัดงานแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันรายการเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ 3 ระหว่างทีมชาติไทยกับไชนีสไทเป การแถลงข่าวครั้งนี้นำโดยมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย พร้อมด้วยเจริญศักดิ์วงกรแนวรุกของทีม อิชิอิกล่าวว่าเราต้องเจอกับไชนีสไทเปทั้งสองเกมในทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือการชนะทั้งสองนัด และเก็บ 6 แต้มเต็ม เราไม่จำเป็นต้องเอากองหน้ามาแทนคนที่ถอน แต่เราจะทำยังไงให้สามารถทำประตูในเกมให้ได้มากที่สุด ผมจึงเลือกนักเตะที่มีความสามารถในระดับเดียวกันกับผู้เล่นที่ถอนตัวไป เพื่อที่จะมาทำให้เราชนะและได้ประตูมากที่สุด การได้1ประตูคือ 3 แต้มเหมือนกัน แต่ในเกมนี้เราต้องมาคิดเรื่องประตูได้เสีย เราต้องการทำประตูให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ประตูได้เสียจะมีผลในการเข้ารอบต่อไป ผมคิดเรื่องที่ต้นธีรศักดิ์เผยพิมาย มีใบเหลืองติดตัวอยู่ตลอดเวลา เราต้องแก้ไขและปรับให้ทีมมีความต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องที่คิดมาตลอดอยู่แล้ว ขณะที่เจริญศักดิ์กล่าวว่า ตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาพที่ดี เราพยายามฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อพร้อมกับเกมในวันพรุ่งนี้ ผมพร้อมลงเล่นทุกตำแหน่งไม่ว่าโค้ชจะให้ลงตำแหน่งไหน เราพร้อมที่จะทำเต็มที่ในตำแหน่งนั้น เพราะเป้าหมายของเราคือการเล่นเพื่อทีมและเก็บชัยชนะเพื่อแฟนบอล ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แน่นอนว่าเราจะต้องไม่ประมาทเพื่อเก็บผลการแข่งขันที่ดีและเข้ารอบต่อไป แต่เราต้องกลับมาโฟกัสที่ทีมเรา ทำผลงานในสนามให้ได้มากที่สุด เราจะช่วยกันเพื่อเก็บ 3 แต้มให้แฟนบอลไทย การเล่นในนามทีมชาติไทย จะต้องมีความกดดันอยู่แล้ว ทุกคนโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ แต่เราต้องมองไปข้างหน้าและปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้ทีมดีขึ้นและเก็บชัยชนะในทุกเกม สำหรับทีมชาติไทย จะแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่ 3 ด้วยการพบกับไชนีสไทเป ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 9 ตุลาคมเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now ภาพจาก Facebook FA Thailand
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN